สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกุมพันตุลากันค่ะ วันนี้จะมาตัดกล้วยเด้อค่ะพี่น้องนี่ กล้วยเขียวใหญ่หนึ่งเลย กล้วยน้องเตือนใจนี่แหละค่ะพี่น้อง เอามาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะคุณฤทธิ์ขาพร้อมหรือยังคะ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอย่างคะเมื่อเนี่ย
เราจะมาตัดกล้วยครับผม
เอาจัดการเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดกล้วย ตัดกล้วย ตัดกล้วยไปบ่มค่ะพี่น้อง บ่มแล้วคุมพันที่เชื่อมให้ เอฟ ซี เบิ้งเด้อค่ะบ่ได้เชื่อมโดนแล้วค่ะ ตัดถูกต้นมาละคุณฤทธิ์ <laughs> ถูกต้นไหม อ้าว <laughs> ทำให้ไม่มั่นใจเลยใช่ไหม นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะนี่ค่ะ เออขออนุญาต ขอหน่อยนะคะ ขอกล้วยหน่อยนะคะ ตั้ม นี่ค่ะ กล้วยลงแล้วค่ะพี่น้อง คุณฤทธิ์กำลังจะตัด ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ตัดกล้วยค่ะพี่น้องตัดกล้วย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ถือมาเลยค่ะ นะคุณฤทธิ์ขาถือมาเลยค่ะ
ครับ
ถือมาทางนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งเครือ หนึ่งเครือมีหลายหวีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้สวยงามค่ะ นี้ก็จะมีพระอาทิตย์ ด้านโน้นค่ะ ด้านหลังคุมพันนะคะ มีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ แสงสว่างมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ วันนี้ก็ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ คุณฤทธิ์คะ ป้าดหน่วยกล้วยเต็มดีดีค่ะพี่น้อง มา คุณฤทธิ์คะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูกล้วย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 โชว์กล้วยกัน โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โชว์กล้วยยื่นไปข้างหน้าค่ะ ยื่นไปข้างหน้า โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอ้ สวยสวย <laughs> นี่ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ได้กล้วยหนึ่งเครือค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ไปกูได้ถือไปแล้วค่ะ กล้วย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ